สวัสดีครับเพื่อนๆนิ้งบี Risara Channel พาเพื่อนๆมาตลาดนัดเครื่องบินอีกแล้วนะครับนะ อ่า ไปวันนี้เราเข้าไปหาของกินกันดีกว่านะ ตลาดนัดเครื่องบินนะครับเพื่อนๆนะ ก็วันนี้รถไม่เยอะเท่าไหร่นะก็น่าจะกลับ ช่วงเทศกาลกันเกือบหมดแล้ว นะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันดีกว่านะ ว่าวันนี้จะได้อะไรกลับไปกินกันดี ไปเข้ามากันแล้วนะครับนะ โมเดลโมเดล ของขายน้อยหน่อยนะวันนี้นะเพื่อนๆนะเพราะว่า เสาร์อาทิตย์นี้ก็ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะ มันก็ ประชาชนนักท่องเที่ยวก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็น่าจะเป็นพวกที่ไม่ได้กลับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์กันนะ เครื่องบินนะเพื่อน เสื้อลายดอกนะครับต้อนรับเทศกาลสงกรานต์กันนะ ตอนนี้น้องบีก็มาเดินโซนเสื้อผ้าก่อนนะครับเพื่อนๆนะ นะโซนเสื้อผ้านะครับ รอบางบีเลยรอลูกสาวกันนะเดี๋ยวน้องมิ้งก็มานะ นี่โซนเสื้อผ้านะเพื่อน เสื้อผ้าคนโตเสื้อผ้าเด็กนี่เยอะนะครับลายดอกนะ เยอะเลย อันนี้ผลไม้นะเพื่อนนะมะม่วงล้วนนะส้มด้วย ก็ ฝรั่งนะไปซื้อฝรั่งสักหน่อย นะ ของขายก็เยอะนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยว มีพาเพื่อนเดินชมไปทั่วเลยนะ อ่าเบอร์เกอร์สามล้อก็มีนะเพื่อนหน้านะ กินเยอะแยะมากมายเลยนะ ระหว่างรอน้องมิ้นมานะครับเพื่อนๆ นะ ก็เดินถ่ายเพื่อนๆชมก่อนนะครับ น้ำผึ้ง เลมอนมะนาว นะ รอสักครู่นะที่หมูกำลัง ซื้อฝรั่งอยู่ ชิ้นน่าทานเลย กุ้ยช่ายทอดนะเพื่อนนะขนุน ขนมฝรั่งนะ เผานะอันนี้ซีฟู้ดนะครับ ปลาเผา คนเยอะนะเพื่อน ปลาซาบะนะ อันนี้ก็เบเกอรี่นะ นี่ไหม
มาละสิบบาทครับสิบแถมหนึ่งครับ
ค่อยมา เป็นไง หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ปลาส้มเจ้าชะตาเราเข้ามานะฮะ คนก็ไม่น้อยนะเพื่อน ตลาดเครื่องบินนะเพื่อนนะ น้องมิ้นมาไม่ทันแล้ว น้องมิ้นอยู่อีกไกลเลยนะเพื่อนนะก็เลยเราเดินซื้อกลับให้น้องมิ้นเลยนะ น่า น่ากินไหมแม่แป๊ะซะ
ส้มแปะซาไหมคะถุงละหนึ่งร้อยบาทค่ะจัดใหม่ทำใหม่กันเลยค่ะ
กี่ไม้ดีคะ
มาปลาอินทรีย่าง
ห้าแถมหนึ่งค่ะ ไม้ละสิบบาท
สิบแถมหนึ่งนะห้าแถมหนึ่งนะร้านนี้เพื่อน ของกินเยอะมากนะ เคฟน่ากินเลยนะร้านนี้นะเพื่อนนะ ลูกตาลน้ำตาลนะ ข้าวคลุกกะปินะน่ากินเลย เบอร์เกอร์นะ ของน่ากินเยอะเลยนะเพื่อนไม่รู้เลือกกินไม่ถูกกันเลย
ตลอดนี้ครับของ
เครื่องเคียงแสนอร่อยผักสดๆกินกับปลาเผาก็เข้ากันเข้ากัน ตามด้วยน้ำจิ้มสูตรเด็ดอร่อยถึงใจไม่ซ้ำแบบใครแวะเลยสิครับปลาเผาตัวโตๆสดใหม่อร่อยได้ประโยชน์มากมายปลาเผาของเราเผาสดทุกวันเนื้อหวานนุ่มกำลังดี
น้ำไหมคะ น้ำอะไรดีคะ
ซื้ออะไรนะ ซื้อปลาส้มกันนะ ฝั่งนู้นเราเดินยัง ยังเนาะไปเดินฝั่งนู้นก่อนนะ ปลาส้ม เมื่อกี้เลนนี้เรายังไม่ได้เดินกันนะ ก็มาเก็บนิดนึงนะเพื่อน
ปลาจันทบุรีค่ะ
ของกินเยอะเลยนะ เอาอะไรเลยน่าทานเลยนะเพื่อนนะข้าวเหนียว ปากปูข้าวเกรียบปากหม้อ เดี๋ยวของบีเดินหายนี่ก่อนนะเพื่อนนะเมื่อกี้เหล่นี่ไว้เอ่ออะไรนะ บาร์บีคิวบาร์บีคิว นะเหล่บาร์บีคิวไว้ร้านอิสลามเรานะ อ่าเจอแล้วเจอแล้วใช่เปล่า ไม่อ๋อใช่ใช่ใช่เพื่อนๆนี่ร้านนี้เลย
ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะเวลาย่างย่างมันจะแห้ง
นะตลาดนัดเครื่องบินนะเพื่อนๆนะก็จะประมาณนี้นะครับของกินเยอะนะครับนะขนาดวันนี้เป็นวัน หยุดเทศกาลสงกรานต์นะเพื่อนๆนะคนก็เยอะนะครับนะตลาดเขาจะมีศุกร์เสาร์นะครับเพื่อนๆนะ ไปเดี๋ยวบีก็ต้องเดินทางกลับนะครับบางบีฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง Risara Channel ของเราด้วยนะครับตลาดนัดเครื่องบินนะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ